สวัสดีค่ะ ช่องยายมัย Official นะคะ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
ไปแล้วไปแล้วว่าจังสิมาแล้วมาแล้วเฮ็ดหยังไปแล้วไปแล้วซั่นตัว
ช่องยายใหม่ ผู้เบรกก็เบรกเบรก
เอาบ่บ่ถูกเนาะ
อ่ะวันนี้เราออกเป็นขบวนค่ะพี่น้อง วันนี้รถยายใหม่อยู่สุดท้ายเพื่อน สุดท้ายเพื่อนค่ะพี่น้อง
สุดท้ายและท้ายสุด
ตามก้นฟ้าลัดไปค่ะพี่น้อง
อาลาดมันนี่เปิดดากแล้ว
<laughs> ฟ้าลัดเปิดดากแลนเหมือนรถยายใหม่ <laughs> เอา
อย่าอย่าอย่าไม่เห็น
รถ รถคันนี้คือบ่มีเครื่องก็ว่า <laughs> พ่อใหญ่อาทิตย์ว่ารถคันนี้คือบ่มีเครื่องว่ามันคือโบว่า
อย่าแซงเด้รถจะมาเด้นี่คันมานี่หลบกันบ่ได้เด้พี่น้องถนนเส้นนี้เป็นเป็นถนนของหมู่บ้านที่แคบที่สุดตามที่เคยมานะ
เขาเขามาจาก
ตามที่เคยผ่าน
เขาเขามาจากหลวงนี่
เงือดอยู่ว่าเป็นหยังเขาคือบ่ได้ขยายออกเป็นหยังเขาคือบ่เป็นมอดมันเป็นบ้านน้อยๆร้อยห้าสิบหลังคาแต่ว่าจ้างหมอลำใหญ่
อืม
มาเบิ่งขนาดถนนก็ยังน้อยขึ้นเบิ่งเอาพี่น้องเว้าเบิ่ง
อีหยังอีหยังมันคือ
ฮะอิหยังอ๋อพื้นถนนมันตึกๆเนาะขอต่อเนาะ
อ๋อ เป็นขอต่อเนาะอ้าวมาเจอถนนใหญ่เหรอบอกพี่ใหญ่
สิบ่แม่นบ่
โอ
เจอลาดยาง้แล้ว
เจอถนนใหญ่เหรอพี่น้อง
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสองหกสาม
อ่ะ ออกมาแล้ว วันนี้ไปเป็นขบวนนำด้วยรถแม่ลำไยค่ะขั้นแรกโอ้อาจารย์นักดนตรีคันที่สองระวังบักเด้อพ่อใหญ่เด้อรถฟ้าลายคันที่สามค่ะพี่น้อง
บ่เท่าที่สิตก
อืมรถเขากับโต๊ะคือกัน
โอ้เขาจอดให้ดีคักพี่น้อง
รถเขากับโต๊ะบักคือกัน
ย้านตกบักก็เลยเจียดมาไกลๆ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามถนนหมายเลข
อ่ะ
สองสองหกสาม
ไปแล้วไปแล้วล่าแล้วเด้อปีหน้ามาใหม่ค่ะพี่น้อง
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สองสองหกสาม อีกหนึ่งกิโลเมตร
อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี
บ้าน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 คา
บันคาอำเภอกุดจับค่ะพี่น้องวันนี้เราจะเดินทางไปแสดงอยู่ที่
บ้านบ่ใหญ่แต่ว่าใจใหญ่ ใหญ่บ้านบ่ใหญ่แต่ว่าใจใหญ่
อำเภอภู <laughs> วันนี้ไปทำการแสดงอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยค่ะพี่น้องอ้าว
จัดทั้งมวยจัดทั้งหมอลำมวยก็สามคู่สี่คู่คือมวยหน้าฮ้าน
<laughs> มวยบ่มีเวที อันนี้ขึ้นอบตเชียงยืน
<coughs> ตำบลเชียงยืนแหมเขามาที่แรกก็ว่าเอ้าเชียงยืน เชียงยืนแบบ กาฬสินธุ์ขอนแก่น
ไป
โน่นนี่นี่โน่นนี่
เดินทางต่อไปพี่น้องเลย
โนน
มื้ออื่นกะ
เนิน
เข้าโดมค่ะพี่น้อง มื้ออื่นได้เข้าโดมแล้วก็จะเดินทางไป จังหวัดอุบลราชธานีพี่น้อง เดินทางยามเช้าๆอากาศดีครับ
อีกสี่ร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
ไม่มีแดด แต่กึ่มๆเหมือนหน้าหนาวบรรยากาศเหมือนหน้าหนาวเลยค่ะพี่น้องเลย หน้าหนาวเป็นจั่งใดเป็นคือกันเลยไคแต่บ่มีฝนเลยปลอด
เลี้ยวซ้าย
สาวน้อยปลอดฝนทุกงานเลยค่ะพี่
หนาวกลางเดือนมีนา ให้มันสิหนาวไปฮอดเดือนเมษาพุ่นล่ะ
อ่า
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้
เนาะ
ไปตามถนนหมายเลข สองสองหกสาม ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สองสองหกสาม อีก เจ็ด กิโลเมตร
ตาม รถป๋าลัดไปค่ะพี่น้อง
เอากระดาษมาให้แหน่ใช่
เดินทางทุกวันค่ะพี่น้อง วันนี้ ร้อยกว่ากิโล ร้อยเจ็ดสิบแปดสิบพุ่นล่ะพี่น้อง ว่านหลังจากหมู่บ้านนี่แล่นบ่ไกลหกสิบเจ็ดสิบกิโลก่อนนั้น สามสิบกว่า มีร้อยกว่า
เดี๋ยวออกไปนี่ก็ได้เด้อตัวปั๊ม ปั๊มปตทบ่เพิ่นเอาอยู่บ่
แม่นเอา
เออฮอดเลี้ยวฮอดอุดรรอบเมืองอุดรก็จอดได้ก็ซั่น
เออจอดเลย เราไม่มีคิวเติมน้ำมันนะวันนี้
บ่ได้เติมน้ำมันสามมื้อพี่น้องเอ้ยจังได๋นี่
<laughs> นี่มีจะจอดเซเว่นแต่สิได้จอดนำกันเบิดทุกคันบ่จ๊ะ
เอามันไปดมเบนซินอยู่ปั๊มปตทพุ่นน่ะรถป๋าลัด
แม่น <laughs> พอหันมันก็เป็นตาสิติดอยู่บ่ติดบ่
โอ้ จากหันมาฮอดนี่บ่มีฮอดบ้านคนบัดนี้จากนี้ไป บ้านบ้านคน
หลายคักบ่
ริมถนนหลายแฮง จนฮอดพู้นแหล้ว อุดรพู้นติ อำเภอเชียงยืน
เคยเชียง
ตำบลไหม
ตำบลเชียงยืนเนาะ นี่ขึ้นอำเภอเมืองแล้วเด้นี่
รถจับ รถจับอยู่เว้ย เมืองบ่
เออขึ้นอำเภอเมืองอยู่เขาเขียนว่าอำเภอเมืองจังหวัดอุดรโรงเรียน
เพราะว่าเราไป เมื่อกี้มันบ่ทันฮอดอำเภอเด้
จากอันนี้ก็เขียนไว้ว่าอำเภอเมืองจังหวัดอุดรบ่
ไม่เราเราไปลำเมื่อกี้เนี่ยมันมันยังไม่เข้าถึงตัวอำเภอ
แม่นเห็นเป็นขึ้นกุดจับแต่นี่มันขึ้นอำอำเภอเมืองแล้ว
ครับ เอาเลี้ยวหนีก่อนไง
แสดงว่าเออแสดงว่าออกมาบ่ไกลปานใดก็ขึ้นอำเภอเมือง
โอ้อำเภอกุดจับกับ ไอ้อำเภอเมืองมันห่างกันแค่ยี่สิบกว่ากิโลเอง
รถก็หลายเด้อพี่น้องเส้นนี้ รถเยอะ ป่าเยอะ
บ่แซงขบวนสาวน้อยพุ่นน่ะแซงก็สิบ่ได้ขบวนยาวหลายสี่บัส
วิดกันจีบัต
น้องรถไฟแล้วน้องน้องดีเซียนล่างแล้ว
โอ้เคยไปแสดงอยู่ จังหวัดเลยกับอำเภอวังสะพุงค่ะพี่น้องจังหวัดเลย
ใช่ แต่รอบนี้เราไปภูหลวง
แต่ตอน วันนี้เราจะไปอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยคือกันค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศจะเป็นจั่งใด
เส้นทางก็สิเป็นผ่านอำเภอหนองบัวลำภูแหละครับ ไปแล่นขึ้นม่อขึ้นเขาแน่
อำเภอหรือจังหวัดหนองบัวลำภู
จังหวัดนะครับ
เออ ผ่านจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะพี่น้อง อ้าว ไปตาม จี พี เอส ค่ะพี่น้อง เดินทางเดินทางเดินทาง
ผู้ได้นี่เนินนี่นี่เห็นบ่มันเสียนหามแซง
เออ
เสียนหามแซงหามแซงในโอน
อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายมัยก็ฝากไปเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดี